นักชกมุมน้ำเงินครับเพชรนำชัยฟิล์มกรองแสงเอ็กต้าโคครับวัยสิบเจ็ดปีจากอำเภอบางบัวทองครับจังหวัดนนทบุรีมีชื่อจริงว่านายวันชัยพลมจันทร์ ส่วนมุมแดงครับปืนกลสอขันธาวัยสิบเจ็ดปีจากธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีมีชื่อจริงว่านายอนุชิตแก้วบุตรวงศ์เก็บตัวซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอขันธาครับโดยมีคุณออสสอขันธาเป็นเทรนเนอร์มีคุณเทพสอขันธาเป็นผู้จัดการและหัวหน้าค่ายครับ
รูปร่างสรีระครับธนาปืนกลได้ลอยกว่าแล้วครับ ขยับทันทีแล้วครับธนาปืนกลซ้ายกับขวาครับ เพชรนำชัยนั้นซ้ายครับ โยกเข้ามาจิ้มด้วยหมัด โอ้โหแล้ววางแข้งสกัดเอาไว้เลยครับ มาเตะซ้ายแล้วพับคาครับทางด้านเพชรนำชัย
จังหวะที่ปืนกลก้าวเข้าไปจะออกอาวุธครับโดนเพชรนำชัยชิงวางแข้งซ้ายก่อนโอ้โหเหมาะเหม็งเหลือเกินครับจังหวะเมื่อสักครู่นี้
เอาล่ะครับโอ้โหเตะแบบไม่รักกันเลยครับไม่ให้เกียรติวันแห่งความรักวันวาเลนไทน์เลยครับ เอาครับซ้ายของทางด้านเพชรนำชัยปืนกลพยายามจะขยับ โดนไป สองสาม ตุบนี่ต้องบอกว่าต้องละเอียดกว่าเก่าครับ
ปืนกลนี่ท่าทางสะโอดสะองครับหน้าตาคล้ายๆพระเอกลิเกครับ ประเภทรูปร่างดีหล่อเหลาเอาการ
นี่ครับก้าวแทงซ้ายเลยครับพยายามจะอาศัยรูปร่างสรีระของตัวเองให้เป็นประโยชน์แล้วครับ ขยับเข้ามาทิ้งด้วยศอกซ้ายดักเอาไว้ครับเพชรนำชัยฟันเข้ามาอีกที
นี่ครับเพชรนำชัยวันนี้ตั้งป้อมรอเลยครับ ซ้ายล้วนๆครับ ล่างสลับบนหนักใจหรือเปล่าครับปืนกลคิดช้าทำช้าโดนไปเยอะครับต้องตัดสินใจให้เร็วกว่านี้
เอาละครับมาก้าวข้ามความเจ็บปวดครับทางด้านปืนกลโอ้โหเดินแรกเลยครับมาโดนแข้งโดนศอกเข้าไปครับ เอาละครับศอกซ้ายอีกครั้งพยายามจะตบด้วยขวาครับเพชรนำชัย
ไปรีรอไม่ได้ครับเข้าร่องแข้งซ้าย ต้องเดินต้องเดินให้สุดครับ ต้องเดินให้เร็วกว่านี้ ขยับมามีแข้งซ้ายเปิดทางเข้ามา
เอาละครับฟันศอกแรกเข้ามาเหมือนกันครับธนปืนกล ขยับเล่นงานฐานล่างครับเพชรนำชัยแม่วันนี้คุณสหมิตรภูวนาครับหัวหน้าค่ายนี่มาเกาะขอบเชียร์ครับทางด้านเจ้าเพชรนำชัย
เทศกาลวันแห่งความรักนี่ทิ้งคนรักเอาไว้ก่อนครับมาอยู่กับมวยครับคุณสามิตรภูวนา มวยสำคัญกว่าครับ
ไม่ใช่ว่าวันแห่งความรักนี่จะมีให้กับ แฟนอย่างเดียวครับให้กับอะไรก็ได้ครับมวยก็ได้ครับ
นี่นะครับเพื่อสิ่งที่ตัวเองรักครับอยู่กับมวยก็รักมวย ให้กำลังใจกันไปครับอาชีพเดียวกัน ข้างบนก็มอบความรักมอบอาวุธแทนดอกกุหลาบครับตอนนี้
นี่แหละครับข้างล่างนี่มอบช่อดอกไม้ครับบนเวทีมอบแข้งครับ อ่าครับปืนกลยึกยักไปหน่อยครับดึงจังหวะได้แล้วถีบด้วยขวา เพชรนำชัยโยก มาดูครับ ชกแบบผ่อนคลายครับทางด้านเจ้าเพชรนำชัยเล่นงานไปที่โอ้ยนี่ครับมาขาลากเลยครับโดนเล่นงานไปที่พับใน
แม่เสียศูนย์เสียหลักหรือเปล่าครับทางด้านปืนกลเอาละครับเริ่มเป๋เริ่มเอียงไปเอียงมาครับหล่นลงไปครับตอนนี้
เอาเลยครับดรนาคินคำศรีนับเลยครับ โอ้โดนดีดไปสองทีครับ แม่ยางระเบิดครับทางด้านปืนกลและระฆังช่วยครับหมดยกที่หนึ่งครับ เอาละครับ แม่กลับมาติดตามกันต่อครับเปิดหัวคู่แรกครับ ระหว่างทางด้านปืนกลสอขันธาจากปทุมธานีในมุมแดงครับเจอพิษแข้งเข้าเล่นงานเข้าให้แล้วครับ โอ้โห ยางระเบิดครับเพชรน้ำชัยกับหวดเข้านี่แหละครับมาพับในครับ ขาหลักปักพื้นครับซ้ำเลยครับ ดูครับ ดาบที่สองครับเสียนับไปแล้วครับทางด้านปืนกล โอ้โห นี่แหละครับ เอาละครับเสียไปหนึ่งนับครับยังมีเวลาครับ เอาละครับนี่ชมหน้าของดรนาคินคำศรีครับผู้ชี้ขาดบนเวที
ได้
ยกที่สองแล้วครับ
ยกที่แล้วนี่ได้ระฆังช่วยชีวิตครับ มุมแดงยังมีเวลาเอาคืนเอาละครับเดินเข้าหาอย่าให้ทางด้าน ฝ่ายแดงฝ่ายน้ำเงินคุมเกมได้ครับต้องเล่นเกมต้องเอาที่ตัวเองถนัด อยู่วงนอกโดนแข้ง
นี่แหละครับทิ้งหมัดแรกเลยครับโอ้ยเอ้าแม่อีกแล้วครับโอ้ปะยางมาไม่ดีครับ โดนเข้าไปธนาเพชรนำชัยก็พยายามจะเล่นที่เดิมนี่แหละครับ เอาละครับแต่โดนหมัดของธนาปืนกลสวนคืนแล้วเสียบใน
นี่นะครับ มีเข่าเข้ามาเสริมครับทางด้านปืนกล ยังทำท่าจะแฟบครับวิ่งได้ไม่ไกลแต่ยังมีลูกอื่นเข้ามาเสริม
มีกระท่อนกระแท่นครับแต่ว่ามีหมัดนี่แหละครับเอาละครับถึงตัวครับธนาปืนกล ล็อกตี ต้องแยกออกมาก่อนครับ
ครับปิดอาวุธของทางด้านเพชรน้ำชัยเอาไว้ให้ได้ครับจับในอย่างเดียวตอนนี้ความหวังอยู่ที่เข่าครับทางด้านปืนกล พยายามเล่นเกมขึ้นมา
มาแล้วได้ใจกองเชียร์ครับพอเดินอย่างนี้ครับ ฮุกซ้ายแล้วเสียบในครับธนาเพชรนำชัย เอาละครับ ชกกับธนานปืนกลนะนาทีนี้หล่นลานไม่ได้ครับ เอาละครับหมัดหนึ่งสองเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาครับ โอ้โหแล้วดูครับเอาเป็นที่ของธนาปืนกลบ้างเลยครับ
นี่แหละครับทีใครทีมันครับทีเองข้าไม่ว่าทีข้าเองอย่าโวยปืนกลเดินควบเกมต่อครับอยู่นอกไม่ได้ลุ้นในเท่านั้นก็เอาละครับสามหมัดหนึ่งสองมาเอียงไปเอียงมาเหมือนกันครับเพชรนำชัย
โอ้ตอนนี้สถานการณ์บนเวทีครับธนาเพชรนำชัยหน้านิ้วคิ้วขมวดครับเช่นเดียวกับคุณสามิตรภูวนาลูกพี่เลยครับ
แม่ปลายยกที่หนึ่งทำท่าจะเป็นงานสบายสบายครับที่ไหนนะครับโดนไปหนักเหลือเกินครับตอนนี้เพชรนำชัยสู้พลางถอยพลางครับ
แม่คิดว่าจะเป็นพระเอกฉายซะแล้วม้วนเดียวครับ โอ้แต่กลับกลายเป็นหนังดราม่าครับต้องติดตามกันยาวๆอีกแล้วครับ
แม่สุดท้ายนี่จะกลายเป็นคนร้ายผู้ร้ายหรือเปล่าครับเพชรนำชัยต้นต้นในควบมาแบบข้ามาคนเดียวครับ
เอาละครับตีด้วยขวาครับ ปืนกลแต่เจอธนาเพชรนำชัยสวนคืน นะครับปืนกลเดินต่อครับดึงได้พยายามจะคืนด้วยหมัด <laughs> นี่แหละครับรู้ทันหมดแล้วแหละครับว่าจะมายังไงครับเอาละครับหมัดชุดของธนาปืนกล เพชรนำชัยยังเสียบด้วยซ้ายและตั้งคาเอาไว้ได้ครับ
ขวางแล้วคาเอาไว้เพชรนำชัยพยายามย้ำไปจุดเดิมครับแต่อาวุธถนัดนี่ยังไม่เข้าเป้าครับตอนนี้เตะตัวไหลก็หาฝั่งไม่เจอครับ ปืนกลจับในได้หาจังหวะเสียบเพชรนำชัยชิงเสียบก่อน
อ่าครับเสียบด้วยซ้ายมาได้ครับเล่นงานไปที่พับในปืนกลยังเหวี่ยงมาโอ้โห นี่แหละครับ นี่แหละครับ โอ้โหไม่ต้องนับให้เสียเวลาแล้วครับปิดเกมไปเลยครับ โอ้โหเกือบไปแล้วครับเส้นยาแดงผ่าแปดครับ ทางด้านเพชรนำชัยครับ โอ้โหโดนหมัดตุบตับตุบตับเข้าไปครับ แต่สุดท้ายครับ มาความมุ่งมั่นของเขาก็พยายามจะเล่นงานไปที่ต้องบอกว่าเป็นบ่อน้ำมันของทางด้านเจ้าปืนกลแหละครับบริเวณต้นขาครับ โอ้โหนี่ครับเหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวาเข้ามาครับ อ่า ช็อตไปเลยครับดีดเข้าไปครับโอ้โห บริเวณพับในครับเหนือหัวเข่าทางด้านขวาครับเปี้ยงเข้าไปครับ โอ้ยืนไม่ไหวครับ โอ้ปิดเกมไหมครับเอาละครับไปบนเวทีครับ
เลิกงามยามดีครับน็อกกันตั้งแต่ยกแรกเลย And that was the first fight that ended knockout. Alright, and now it's time for the bonus round.
สนับสนุนโดย Max Muay Thai Facebook Live และ Max Muay Thai Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max Muay Thai เจ็ดวัน เจ็ด รายการ บน Facebook Max Muay Thai และบนระบบ iOS และ Android Max Muay Thai Mobile App Download now on iOS and Android. No bonus Max Muay Thai Mobile App.
ปิดเกมเร็วไปนิดนึงครับ Ladies and gentlemen, after just two rounds of action, we have a winner by way of technical knockout, blue corner เพชรนำชัย ฟิล์มกรองแสง Extra Cold อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนี้ไปไหนครับพักแป๊บเดียวเดี๋ยวเรากลับมาระเบิดความมันกัน Don't go anywhere, we will come back after the break. This is the Global Fight Champion Challenge.